มองเขาแง่ดีเกินไป คิดไม่ได้ว่าเขาจะร้ายในกระแส พี่ไม่อยู่มาบอกรักน้องแทนผู้ชายมาดแมนแต่หัวใจรุนแรง
ว่าจังไดว่าจังไดบัตรสามสิบบาท
ใจนั้นในคนหัวใจเลือกก่อนเขาเชื่อใจเราไม่เป็นไม่ห้ามแต่ก็ยังรักเขา
บ้านอยู่เชียงราย ยังรักเขาสารน้ำพุทธาก็ไม่ให้มันเท
ไม่ ไม่ใช่เรื่องเท่จริงนะมันไม่ใช่เรื่องเก๋ผู้ชาย
เธอมันไม่ใช่เรื่อง
เจอกันหน้าห้านครับผมซ้ายนะคืนนี้สองทุ่ม
เกเร รักเร ตาย
ลานหมอลำ
ฮะ
เอ้ยไม่ใช่ลานหมอลำลานหมอลำที่ไออะไรนะงานย่า
วายวาย
เฮ้ย
สคริปต์พลาดนะ
วางใจได้บ่มีปัญหาตัดแล้วสห่วงวางใจได้บ่มีปัญหาตัดแล้วสห่วง
ออกจากเขตพระนครแล้วก็เป็นตัวตัวเองมาก
สน
อุตส่าห์เก็บ <laughs> มันรู้สึกอึดอัดมากเลย
เขาสักคนจะได้บ่คน
รู้สึกอึดอัดมาก
เราเพิ่งออกมาจากซอกไซซีไหม
เขาไปเกิดไปหาไปที่สถานไปสร้างหลังใหม่อย่าสองพี่น้องใจเขาคิดยังไงเขาถึงทำ น้องเอ๋ยเขาหลงตัวเองตัวลาหลงจนเป็นบ้า
เพลงอะไรได้หมด
บ่เคยจะโงรู้เงา
บอกมาเบย